บริการขนย้าย บาย Index Home Service ขนย้ายและถอดประกอบโดยผู้เชี่ยวชาญ มีขั้นตอนการขนย้ายและการประกอบที่มีมาตรฐาน 1. ขั้นตอนปฏิบัติงานพื้นที่ต้นทาง ตรวจสอบสภาพและจำนวนสิ่งของก่อนการขนย้าย ปกป้องพื้นที่การถอดประกอบขนย้าย ถอดชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ ทำความสะอาดสิ่งของก่อนขนย้าย ลำเลียงขึ้นรถ 2. ขั้นตอนปฏิบัติงานพื้นที่ปลายทาง ลำเลียงสิ่งของขนย้ายลงจากรถ นำสิ่งของเข้าพื้นที่ ปกป้องพื้นที่การประกอบขนย้าย ประกอบเฟอร์นิเจอร์ ทำความสะอาดสิ่งของที่ขนย้ายและพื้นที่ พร้อมการรับประกันความเสียหาย 20% ของค่าบริการ และรับประกันคุณภาพงาน 60 วัน เรื่องบ้านให้ Index Home Service บริการคุณ โทร 1379 กด 2